สวัสดีค่ะทุกคนก้อยจากเพจมวกเหล็กฟาร์มไส้เดือนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาหาไส้เดือนในเข่งกันนะคะ ต้องขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปหาไส้เดือนในเข่งกัน ตามไปเลย ในเข่งนี้นะคะก็จะเป็นวัสดุที่เราเหลือจากการเพาะต้นอ่อนนะคะ ซึ่งเราเพาะต้นอ่อนเอาไว้หลายอย่างด้วยกันนะคะ เราจะมีต้นอ่อนผักบุ้ง ต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนถั่วลันเตานะคะ เหลือจากการเพาะเราก็จะมาไว้ในเข่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีขี้วัวผสมอยู่ด้วยนะคะในนี้ แล้วก็จะเป็น เอ่อ วัสดุที่เหลือจากการร่อนมูลไส้เดือนในคราวก่อนนะคะ ในครั้งก่อนที่เราร่อนไว้ เขาก็จะมีพวกไข่แล้วก็ตัวอ่อนของไส้เดือนติดมาด้วยนะคะ ที่เหลือจากการร่อนคราวก่อนนะคะ เราก็จะเอามาผสมไว้ในเข่งนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ตัวไส้เดือนเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราก็มาหาไส้เดือนในนี้นะคะ นี่เราขุดไปนะคะ ก็จะเจอนี่แบบนี้ ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ เห็นไหม ตัวแดงๆใหญ่ๆเลยนะคะ จะหาไปเรื่อยๆนะคะ เต็มเลย นี่นะคะ ไส้เดือนในฟาร์มเราเป็นพันธุ์ เอ เอฟ นะคะ กินเก่งแล้วก็ขี้เก่งด้วยนะคะ เป็นพันธุ์ที่ใช้ในการในการทำมูลไส้เดือนโดยเฉพาะนะคะ พันธุ์ เอ เอฟ นี่ ตัวเขาจะออกสีม่วงๆ นี่คือที่เราหาไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้นะคะ โอ้ยเยอะมาก ยังไม่ได้ชั่งนะคะว่าได้กี่กิโล นี่ อันนี้ก็เป็นรากของต้นอ่อนนะคะ นี่ไส้เดือนเขาก็จะชอนไชเข้าไปเพื่อดูดสารอาหารนะคะ จากรากต้นอ่อนเห็นไหมคะ ไส้เดือนของเรานะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะซื้อมาจากฟาร์มที่เขาขายแม่พันธุ์โดยเฉพาะเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ เอ่อ กิโลละ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทนะคะ เฉพาะพันธุ์ เอ เอฟ นะคะ แต่เราใช้วิธีนี้นะคะ ทำให้เราประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยนะคะ ในการซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยงนะคะ เราก็จะใช้วัสดุในการเพาะต้นอ่อนที่เหลือเนี่ยค่ะ เพื่อนำมาทำเบดดิ้งให้เขาใหม่นะคะ รวมเอามาผสมกับขี้วัวนะคะ แล้วก็จะกลับไปเลี้ยงตัวไส้เดือนใหม่นะคะ ก็จะวนอยู่อย่างนี้นะคะ พอเลี้ยงตัวไส้เดือนเสร็จก็ มูลที่ได้เราก็นำไปเพาะต้นอ่อนนะคะ อันนี้เป็นวัสดุที่เหลือจากการเพาะต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ ในถาดนี้สามถาดนะคะ อันนั้นเป็นต้นอ่อนผักบุ้งที่เราตัดไว้แล้ว เตรียมเอาไปจำหน่ายนะคะ อันนี้เป็นวัสดุที่เหลือจากการเพาะนะคะ นี่ ดูราก ดูราก อันนี้เราจะใช้มูลไส้เดือนผสมกับขุยมะพร้าวร่อนละเอียดนะคะ ดูนะคะ รากเขาจะเยอะมากและแข็งแรงมากเลยนะคะ ใช้มูลไส้เดือน นี่ นะคะ เนี่ยค่ะ เหลือจากการเพาะต้นอ่อนเราก็จะเอาไปผสมไว้ในเข่งนะคะ เอาไปไว้ในเข่งผสมกับขี้วัว ก็จะทิ้งไว้ในเข่งแบบนี้นะคะ สักอาทิตย์หนึ่งเราก็มาดูนะคะ ลองมาคุยดู จะมีไส้เดือนเยอะมากนะคะ เยอะมากในนี้ เขาก็จะรวมกลุ่มกันอยู่ในเนี้ย เนี่ยอยู่ตามราก อยู่ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะชอนชัยตามรากพืช รากต้นอ่อนนะคะ เขาก็จะดูดสารอาหารไป ทำให้ตัวไส้เดือนของเราเนี่ยแข็งแรงตัวใหญ่ กินเก่งกว่าเดิมนะคะ นี่ เขาก็จะชอนชัยเข้ามาในนี้ ในรากพืชเนี่ยค่ะ ดูดสารอาหารไปนะคะ แล้วก็ผสมไว้ในนี้นะคะ ประมาณครึ่งโลนะคะ วันนี้เราหาไส้เดือนได้ครึ่งโลเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคน วันนี้พาไปหาไส้เดือน ทำให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะคะ ในการหาแม่พันธุ์มาเลี้ยงในฟาร์มนะคะ คลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนเนี่ยลองไปหัดเลี้ยงไส้เดือนกันดูนะคะ การเลี้ยงไส้เดือนไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ให้กดกระดิ่ง กดติดตามเอาไว้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ